ต้นไม้หลาย อืม โอ้ นี่ ลูกในป่า ผลไม้ในป่าจะกินได้หรือเปล่านี่แดงละนี่ข้างบนกับมีเขียวๆกินได้ก็
กินไม่ได้หรอก ถ้ากินได้นกกินแล้ว
เนาะเอากินไม่ได้
น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นนกกินแล้วกิน
คล้ายๆอยู่เพื้นๆคล้ายๆกับเสาวรสเนาะ แต่ไม่ใช่ สวัสดีเจ้าอยู่กับแพรฮาปันนาเจ้าวันนี้พาเข้าป่านะเจ้านะมาเพื่อสิ่งนี้เลยเจ้าเนาะนี่พามาหาวันนี้มาหาปลาหาหอยตามลำห้วยนะเจ้าบนภูเขาอยู่ในภูเขาลึกหน่อยนะเจ้าเนาะไปลุ้นกันว่านี่จะมาหรือเปล่าเนาะ มากับเบาไทยบ้านแล้วก็นานจิ้วเจ้า
สวัสดีครับ
ไป เราจะหาตามลำธารขึ้นไปเลยเจ้า มาเจ้าไปเดี๋ยวให้จะลองงมหอยตรงนี้นะเจ้าเพราะตอนตอนนี้เบาไทยบ้านก็ใส่ด่างไว้แล้วเจ้าเนาะ ไป ปะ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  ปะปะปะ ฮี ตัวนึง เอาฟองมาใส่ นี่ได้แล้ว ใส่ถุงข้างกัน ไป นี่เลยเจ้านี่ หอยห้วยเนาะ แบบนี้มาใจ แบบที่แพนต้องการคือแบบก้นเลี่ยมๆแบบนี้เจ้า นี่ ไปตามหาหอย
โอ้แน่นเละหมดแล้วครับ
แพนไม่ได้หวั่นแย่งนี่ มันอยู่ข้างในละหนา
นี่ปลากั้ง กั้งแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวมันมีมันวิ่งอยู่ข้างในมันอยู่ในโลก มันอยู่ในโซกเอ็ม เข้ามาใหม่
ดีดอง
ได้ยังเออได้นั่นแหละ
น่ากิน อืม ตัวใหญ่ เอาถ่ายเลย นี่นี่
อืม อืม นี่ เอาแต่แต่เออลงลงลง ไป นี่ นี่นี่ตัวนึง นี่ ลูกนี่เขาเนาะ ไม่ม่วงนี่ปลาหลายเลย โอ้ด่างมาใส่ มีหรือเปล่า ต้นไม้ลายนะ มาบ้า โอ้พี่น้องเพลงได้นี่พี่น้อง ปูหินนะเจ้า โอ้หอยก้อนอะเจตนาเขาหอยนี่หัวใจ อ่าได้เดินลูก นี่แต่กลมๆเนาะ หน่อย ได้สองลูกอันนี้เดี๋ยวปล่อย แต่กลมๆบ่เอาเจ้าเอาแต่แกนดีๆ ก็ได้ ให้หนึ่งลูก สอง ของห้วยเจ้านี่ ลักษณะนี้แบบนี้จะอยู่กับห้วยแบบนี้คือต้นมะเดื่อป่านะเจ้าต้องเป็น ต้นมะเดื่อต้นเตี้ยๆแบบเนี้ยเห็นไหมจะเห็นลูกนี่ นี่ นี่เห็นลูกนี่ แบบนี้จะเอาไปใส่แกงหอยได้นะเจ้าไม่จะเก็บก่อนเด้อ นี่มันก็ นี่จะนี่หลายหลาย หลายลูก เฮ้ยตายตาย ลูกนี้แฮมนี่แฮม มองมาหลายต้นแล้วนะเจ้าเนี่ยเพิ่งมาเจออยู่แถวเนี่ย กินล้ำเห็นนะเนี่ย
เรามาขึ้นเองเหรอขึ้นเอง
นี่ปลานี่นี่ปลากันนี่ มองพ่องหิงพ่องละไปมาละ อ่ะมาเป็นช็อตนั่นกันก็ โอ้บหลายนะ
ไว้อันนี้เอาบอก
บอกเอาเจ้าเอาแต่อู้นี่น้องชุดนี้
อันนี้
โอ้
สองตัวอู้นี่ตัวมันไง
เนาะ เนาะ อืม หลบนี่หมานเจ้า หลบนี่หมานเลย อืม นี่ก็ เกือบไว้แล้ว นะนะ ยัง ยัง หมดโอ้ ซ่อนมาที่โครง ซ่อนมาที่โครงได้ ชัวร์ๆนะ กองเลยดิ มีปลามีปลาพี่น้อง ตอนนี้โอ้นี่มาได้ โอ้ยได้เจอละหนึ่งตัวแรกปาดดูนี่ นี่ก่อน โอ้จะรุดกินนะโอ้ได้ได้ไป อืม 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 โอ้นี่ น้องห้อยมาที่ไหน เอา ได้กันแล้วแบบนี้ โอ้ โอ้ นี่ นี่
เห็น
อยู่กับใบไม้ ดูกันเลย มันจะมีกี่ลูก เห็นละ หนึ่ง สามก็
ออกไปนี่นะ
นี่ทำบอกเอา ไป มันจะเป็นห้องใสๆน่ะ อืม ขนาดเก็บ หมดแล้ว
ได้สามตัว
เดี๋ยว
หมดแล้วมั้ง
หอยมันม่วงน่าใส ต้นพักน้ำเจ้า เป็นดอกมัน เป็นดอกมันเอาดอกมันเนาะ ไม่ไป เป็นได้ ไม่ใช่ดอกมัน อ่อน เจ้านี่หากองไว้นี่เจ้าดู นี่กับร้านเห็นเนี่ยเจ้าปะ โอ้ครับละ เก็บไปก่อนนะเจ้า มันจะเป็นยาก มาไกล หอยขี่เจ้าหอยก็จะไตออกติ๊กๆ <laughs> หอยไตออกหิน นี่ผลงานเขาเจ้า ทั้งหมดนี่ใครว่าได้แกงแล้วเนาะ ตรงนั้น น่าจะพอแค่นี้ก่อนนะเจ้านี่ ได้แกงละประมาณสักถ้วยสองถ้วยนะพอได้แกงแล้วเจ้าป้าเดี๋ยวเพชรจะกลับบ้านก่อนนะเจ้าเนาะ เอาไปแกงกันเจ้าปะ มาบ้านแล้วเจ้านี่ตอนนี้อยู่กับยายมอนนะเจ้า
สวัสดีเจ้า
นี่วันนี้ยายมอนจะเป็นคนพาเข้าครัวเลยนี่เตรียมเครื่องไว้แล้วนะเจ้านี่หอยก็ กกตูดแล้วนะเจ้าเนาะนี่ก็คือพริกแกงทั้งหมดนะเจ้านี่ มาเดือข้าวคั่วแล้วก็พักเครื่องที่เขาจะใส่เนาะ นี่ทั้งหมดนี่เลยเจ้ามา เริ่มกันเจ้า หอยเจ้า เราจะใส่น้ำเย็นเลยนะเจ้า ใส่ข้าวเบื่อเลยเจ้าอ่ะคนละลายมันด้วย ถ้ามันก้นช่วงที่เขาใส่ข้าวเบื่อเดี๋ยวมันจะเป็นก้อนเจ้า เพราะน้ำมันเริ่มอุ่นละ แต่จวนต้มอย่างนะจ๊ะ
ต้มสิ่งไหนมันกินหมูเนี่ยหมามันกิน
ตาจวนต้มหกอะ
ต้มหก
หกหมูละ
เลือดเลือดเบ้มันก็เคยเคี้ยงแล้วนี่
อืม
ต้นหนัง
เอ้ย อันนี้มีผักล่ากับผักเพชรนะ อันนี้เพ่งผ่านนะเจ้าเพ่งใช้ข้าวเบื่อหลายเองนะเจ้า <laughs> น้ำขาวเลย ผักปอมเปอร์ สีขาวพลันนะ
ใส่ใส่หลายใส่เข้ามาหลายก็จะ มาหั่นหอยแล้ว
น้ำมาแขนหอยเลยทีนี้ จะยัง ใส่ข้าวคั่วกันเลยแบบนี้ข้าวเบื่อกันหลายหลาย
เอาเบียร์หลายหลายใส่อันนี้หน่อยมันหอม
อ่ะอ่ะใส่ไป
ใส่อันนี้หน่อยเนาะมันหอมเนาะ
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วให้หน่อยเจ้า ใส่ให้หน่อยหนึ่งให้มันหอมนะเจ้า ปลาทอดให้โชกุนเจ้า
อืม
มานะเจ้ากินข้าวแรงด้วยกันนะเจ้านี่กินกับข้าว อ่ากินกันหลายคนเลยนี่
มา เป็นไง
แกงหอยนะเจ้าหอยห้วยที่ให้หา
หักก็จูบบ่หักก็จูบเนาะ
อันนี้เป็นเครื่องในหมูเจ้า
อืม
อันนี้
แล้วก็นั่นเป็นเห็ดนึ่งเห็ดตั้งแต่เขาหาตั้งแต่ปุ่นเนาะ
อืม อืม
มากินยานี่เป็นปลาชะคุณเจ้า
แล้วนี่
ปลาจาดทอด
ยาสกุลเนาะคนนี้ยายมอนบ่หักมันอะบ่ปล่อยวะนี่
ของหวาน มา
จูบบ่ได้ จูบไปกันจูบอ่ะ
เป็นได้เปล่า
เนี่ย
วันนี้แพงเผลอใส่ข้าวเบื่อหลาย ไม่ได้เป็นนี่ก็หอยไข่ก็
ยังไม่เจอเลย
อืม ยังไม่เจอหอยเหรอ
ยังไม่เจอไข่ของ
อืมใครอยู่ ใคร
ยังมาเจอเนื้อหอยเชียว
อืมไข่
หอยมันจะตัวหน่อยนะพี่น้อง
ไข่น้อยๆเนี่ย
เนี่ย หอยมันตัวน้อยมาก
อ่า จุ่มได้ละ ตัก
อืม
ใครวะ กินฮักดีกว่า
อืม
มา
นี่กินปลา
ป่าหมูต้องตัว อืม น่ะ
เอาละจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอฝากคลิปเพียงเท่านี้เจ้า
ของหวานแน่
ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ไปครับ
จ้าสวัสดีเจ้า
อ่า
อ่าแซ่บๆน้ำกัน
แซ่บ
เนาะ
นี่แม่เขากินหอยด้วยลูก
ของหวานใส่ผสมกับมด
เนาะอยู่ปุ่นปุ่นกับมี นี่แม่ใส่มาไว้นี่
อ๋อ
จะบอกว่าอย่าเชื่อฮะแม่
ได้พี่ อยากจะกิน
อืม
ผมฟูอยู่ถ่ายมาได้นะครับ
ก็กินของหวาน เอาถ้วยน้อยมาตักเอา
อืม
แม่ผมฟูอยู่นะครับถ่ายมาได้นะครับแม่มาถ่ายแทนนะครับ
ใส่เกลือน้อย
ใส่
ครับ
อืม
เกียร์น้อยใส่
บอกนะครับบอกนะครับ
ไหน
เกียร์ก็ใส่
ปูแม่หายากนะจุก
มันจะมัน ใส่แล้วเกียร์นะใส่น้อยเดียวนะหัวใส่นักก็จะเค็ม
ตัวเดียวเลยแม่หาได้
ใส่เกลือน้อยมัน
ทำไม
ก็มันมีแค่ตัวเดียว
น่ายากขนาดนั้นเลยว่ะ
ใช่มีแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวเลย ปูเอาปุ๊บเอาปุ๊บนี่นะนะ
เขาว่ามีสองตัว